โอ้เพิ่นเอาลายอยู่เด้อทุกคน โอ้หน้าเท่
ขยันดำ
บ่ สบายดีทุกคนตอนนี้กะมาพบกับสองสันไซสาวผู้ไทยคือเก้าเฮากะหากะลงมาแต่เลี้ยงควายอยู่หน้านั้นก็ไม่เท่าทุกคนเลยแล้วก็เฮาลงมาหน้านี้ลงมาเบิ่งลงมาเกี่ยวข้าวตอนสำคัญเลยทุกคนเลย ลงมาไปเห็นเขามาเกี่ยวข้าวหลายคนอยู่ทุกคนเลยเขามาซอยมื้อนี้นะ เขามาเกี่ยวซอยหลายคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนลงไปเบิ่งเลย นี่ทุกคนทีมงานเขาก็หิวข้าวแล้วบัดนี้นะ
อืม อืม
แกงหม้อแกงมาพักสะไก่บ่
หิวข้าว อืม อืม
<laughs> อยากกินข้าวสามคำ <laughs> เมิดพิษข้าวแล้วสุเพิ่นเหมาโพด
มาเก็บข้าว
อืม
เหมาเกี่ยวข้าวยันฝนตกกันเลยทุกคนเลย
เอาผู้บ่าวเบิ่งพันยันเข้าครับป้า
มาเก็บข้าว
บรรยากาศตอนค่ำๆ
เก็บไปเก็บมาเขาจะกินข้าวสำเร็จ
ได้คนมาเกี่ยวซอยลายได้มือนี้
โอ้มันเด็ดได้เนาะ
ไม่ได้คิดเงินนะเก็บมันนี้
มาเกี่ยวซอยทุกคนได้มาแห้งกัน
ไม่ได้เอาเงิน
อีพอก็จะเล่นเข้าอยู่พูดทุกคนเลย
แล้วได้เบอร์ที่สามป้า
เอ๊ เดี๋ยวสิเฮออันเขาเจ้าล่ำสุฟังทุกคนได้มีแต่หมอล่ำทั้งหมดมานี่กะ มีแต่คนล่ำมนๆทั้งหมด
ทำมาเป็นได้นี่ได้
<laughs> ฮะว่าล่ำบ่เป็นแล้วทางนี้
น้องเป็นน้องชิป้อนนอนมาเป็นน้องชิก้อมหอมหอมน้องก็ชิโอ๊ตดม
ฮะ <laughs> ขนาดว่าล่ำบ่เป็นได้นี่นะ
เหม็นชำแดงชิโอ๊ตดม
มีฮอตคำพยาอยู่ทุกคน
มันเหม็นคักๆกับตีนฟาดฮะแจ้ง
<laughs> สร้างว่าแล้วนะ นี่มัดกระดับก็ได้เอาอันก็เข้ามัดได้โตะมืดทุกคนเลย
เด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแรงเด้อ
<laughs> กินข้าวแรงแล้วทางนี้นะ
เออเมื่อเมื่อแรงก็มีแต่นอนกอดโพอย่างเดียว
ติบข้าวกับบางเยอะทุกคนเลย
อืม
อากาศเริ่มหนาวแล้วก็กอดโพเลยเนาะคนมีโพ
บ่มีโผ
<laughs> ยังโสดบ่
ยังโสด
โสดแต่ว่าโสด
ยังโสดเด้อยังโสดเด้อ
โสดย่ามเพอ ย่ามโพเพอได้
ใครสนใจกระทักมาจีบว่าทางนี้ก็ยังโสด
เออผู้ใดสนใจทักมาจีบเราเด้อสนใจนำเด้อ
เบอร์ก็ตั้งเตอ
<laughs>
เออ เป็นลายบ่มี มีแต่ตั้งโต๊ะ
โอ้ไวอะลีทุกคนเลยแป๊บเดียวหอดพี่ละนี่ ไปยะแล้วละ หลายคนเกี่ยวซอยกัน นี่อันนี้ก็สมัยหมู่เฮาทุกคนเป็นมาเกี่ยวซอย นี่แล้วแหละทุกคน
เล่นกระเด็นน้ำตู้เมื่อมึงเข้าไปอยู่เชื้อเนาะเฮาน่ะ อืม
โตเหอถึง นี่น้องเขาก็มาแต่โรงเรียนแล้วก็พากันมาขนข้าว
สบายดีนะทุกคน
ที่ สบาย คืออะไรอีกละอ่อยเดียว
เอาแม่อีเกนก็สบายดีไหม
อืมอืม ข้าวต้มไก่ซ่าๆกินบ่ได้โหเป็นกันแล้ว <laughs> แล้วแล้วเฮอนี่ก็ป้าไวอะไร เกี่ยวหน่อยเดียวนะ
นี่ย่างโตเหอะนี่นะเกมมื้อนี้วันนี้
นี่อันเกี่ยวมื้อนี้นี่
โอ้โหหายเลย
ได้โหเคยล่ะ
เออ
เออได้โหไฮแหละ
หยังบ่
ไวอะไร
อันเจอช้างก็จามตอนแรกจะจาม
แต่งแต่งหยังวะ
ไปเบิ่งเขาหนเข้าทุกคน หนเข้าอันที่เฮาเกี่ยวมือนั่นเด้ทุกคนเลยหาก็ได้หนมือนี้แหละหาก็แห้ง เขากับน้องกับพากันมาแต่โรงเรียนแล้วก็อ้อมมาหนเข้า หน้าแบบบ่ได้ไกลบ้านไปเลยทุกคนเลย นี่ อันนี้บ่ทันได้แห้งคัก มื้ออื่นอันนี้นะมื้ออื่นได้หน ที่เฮาก็สิไปหาหนเข้านำเขาทุกคนเลยแต่เฮาสิบ่เอาหลาย เฮาสิเอาน้อยๆเอาน้อยกว่าเขาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ สาวเมื่อกี้กับสาวเจนนี่ไปก่อนแล้วทุกคนเลย มีน้ำบ่เหอนี่นะ ถ้ามีน้ำเราบ่ลง ก็เอาขึ้นบ้าเฮ้อแน่ จะเอาขึ้นของมึง จะเอาขึ้นของมึงเอาขึ้นนะกูก่อน
เอาเอาขึ้นเอง
เอาขึ้นบ้าเฮ้อแน่ ขึ้นบ้าก่อน
ฮะ
นี่สามเมื่อกี้สาวเจนี่
เอาขึ้นเองเอาแล้ว
เอาขึ้นเฮ้อแน่เอาขึ้นไม่ได้นี่บ่มีเบิ้ง อืม อ่ะ
เบิ่งเลย
เอาเบิ้งนี่ โอ้ โอ้ my god บ่เห็นหน้าเลยทุกคน
ไหนวะ
อืม เอาอีก เนี่ยเกี่ยวผมทุกคนในเบิ้งนั่นก็ โอเค เอาอีก เอาลีลายเลย อู้หูอย่าเอาลายลาย อันนี้นะคะก็เกี่ยวเมื่อวานเลยเนาะ
อืม
เอาเลยแล้วนะ
เอาละ พอ
พอเลยทุกคนเอ้ยเขารู้สึกว่า เขาเอาได้ซ้ำนี้ อุ้ย วาย อึ บ่เห็นหอทางเลย ทางอยู่ซิเลอร์วะ <laughs> ไปย่างก่อนเลยทุกคนนี่ เขาน้องเขายังเอาอยู่ อ้อ เกือบหลุด เจ็บ น้ำยายุบเกาะตีน ฮอดแล้วทุกคนเล่นเข้าเฮา เอ้ยหนัก อืม สาวเมื่อกี้มาพูดแล้วทุกคน เอ๊ะหลุดแล้ว <laughs> มันจะเห็นแล้วนะ <laughs> เออเพิ่นเอาลายอยู่ด้วยทุกคน นี่พอกำลังเฮ็ดเลนเข้า นี่เลนเข้าก็เอาไม้สักไผ่มากาดทุกคน กาดห้องแล้วก็ ตัดเบอร์ตองกล้วยมาห้องอีอันมิดเข้าลงพื้น ก็เล่น สาวเจนนี่ทีมอือ <laughs>
โอคิว
คืออบหน้าแท้มื้อนี้นะเป้อ
อบแล้วเคยมันทำขาย
คืออบหน้าแท้คือ
ขยันดำ
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ข่าวได้ล่ะ
อบไว้บางทีมีโอกาสได้ข่าวข่าว
อ๋อเดี๋ยวเซียนเฮ้ย เอฟ ซี ฟ้าคิมทาผิวมาเฮ้ยได้ล่ะ <laughs> เพื่อเจอดีกับฟ้าคิมทาผิวเพื่อสาวเจนนี่เด้อทุกคนเราเยอะข่าว นี่อันกบหน้าแล้วก็คล้ายๆคือคนหรือว่าแม่ง ที่เขาเอาเสื้อกบหน้าหันเด้นี่
คนที่รู้ ใช่ไหม
นี่เขาปกปิดเส้นผมมันได้แบบบ่เคยเห็นเส้นผม <laughs> จนกว่าสิได้แต่งงาน
คนอะไร โอ้โหคนตุรกี
อันนี้ อันนี้ คนไปแล้วไหม
คนอินเดีย
บอกบอก เขาหล่นหมดแล้วแม่ง
เย้ยไม่ดึงกู
คือแบบเจ้าแม่นาคีเขาได้เพิ่นปลอมตัวเพิ่นก็เอาแพรมากบไว้
จริงๆแล้วคือเจะไม่นาคี จริงแล้วจะเป็นกระต่าย
ว้า แต่เกิดแห่งเอาหลายทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เยอะเลยผู้ชายอะไรเป็นปกติ
ปอด ปอด
เราหายไปแล้ว
นี่ทุกคน stop stop เฮยูบ่เห็นหน้าเลย
นักนักอยู่นะ
อยู่ตะกองเข้า
หนักอยู่นะ แบะเดียวก็พอผม หนักบ่คือ
อ่านโอเค
อันนี้เดี๋ยวคือส่งโจรนี่เลย
รู้สึก นักนักเมยเมย
ข้าคือ
นักแบกเข้าในตำนาน
นักแบกเข้าในตำนาน
คุ้มแบบนี้เลย มันยังชุมหลายอยู่
อืมหรือว่ามันหือมัน
มันยังสูงอยู่บ่ อากาศกำลังดีเลยทุกคนเอ้ยโหลมออดแล้ว อากาศแบบโคตรดีเลยอยู่ทงไฮ่ทงนา
โอกาสเกี่ยวข้าวบ่
ยกเลิกยกเลิก
อืมมาหนข้าวใส่กันได้ทุกคน แบบ สิต้มเป็ดสู่กินหั้นนะสิลากเป็ดพอมาต้มสู่กินทุกคน
เดี๋ยวตัดหน้าเลยเดี๋ยว
ถ้าเป็ดเราเหก็สิบอกว่าคนลักเอาไปนะทุกคน นี่เล่นแล้วมันก็สิก่อสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกคน อันนี้นะหากะก่อ หมดแล้วบ่วันนี้นะ
พอแล้วข้าวยังมีแห้ง
เขายังบ่แห้งหาเกี่ยวว่านนี่
เนี่ย เขายังบ่แห้งแสดงว่า ลงไปเอาแก้วขึ้นมาเอาแก้วขึ้นมาเอาแก้วลงไปเกี่ยวข้าวต่อ
เกี่ยวไหม เต้
ไปไหน
เกี่ยวไหม
ไปไหน
เกี่ยวไหมเต้
ไปไหน
ตามสบายที่ชอบที่ชอบ
ยกเลิกแล้วยกเลิก
ยกเลิก
ยกเลิกเลย
การทดลองยกเลิก
ไปไปเกี่ยวข้าวต่อทุกคนเลย
ฉันจะไปเป็นแม่ชี
ไปเกี่ยวข้าวของเขาต่อเคยฮอดเวลาขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่า ล่ำคอยฟังกันแม่จะก่อนก่อนละขึ้นก็ดิ <laughs> เคยเยอะคำเลยลมเย็นมาบ่อยๆแล้วบัดนี้นะ
อาบน้ำได้อยู่บ่
อาบบ่ได้ก็ย่ามีโพแล้ว เออ สิเลยหาหานักลำอยู่สิเลยนักลำนักร้อง
ระบบละ
ห่าน
แล้วก็ไปเอามาโบบแล้วเนาะ
ดาวเต้นเอวอ่อน
ลำเมื่อฟังดีกว่าลมเย็นแบบนี้นะ น่ะ บรรยากาศกำลังได้เลยตอนค่ำๆ
เดินสิบเอ็ดโหล่มตองเดินสิบสองเอ้ยโหล่มตาเด้หนอ
<laughs> ปีพอระบาดนี้ก็
โหลมหนาวมาหอดแล้วบัดจูงอายเขาบอนนอน
เอาเป็นในฟอนต์ให้ทุกคนโย่ คำเลยทุกคนไอ้พอขึ้นเลยนี่
เออไป
แล้วก็ขึ้นก่อนขึ้นก็เฮอลำเพื่อฟังกับบ่มีเพื่อลำลำบ่ได้ทุกคนไอ้สงสัยลักอายกล้อง
กำลังอายกล้องแล้วพ่อแม่นี่เลยลำเป็นน่ะ
เอาลำอินาแม่สัน
โอ้ยเขาลำดุก็ดอม
<laughs> ลำดูกับบิได้อี โอ้เบิ่งลมพัดนะ
อ่าถ้าได้ถ้าได้เลิกวันนี้นะขอบหมอขอบเจอหลายๆเด้อทุกคนเด้อ
ขอบมขอบใจที่มาซอย <laughs> มื้อหน้ามาใหม่เด้อเขายังบ่แล้วซ้ำนะ
อืม ขอบใจที่มาซอย เออ มื้อหน้ายังมาใหม่อีก
โอ้แล้วพอบอกเข้าในสามเหอสี่เหอ จะป่าโป่งไม่อ่ะไม่บ้านเลย อืม แก้วก็ไม่พัดมาก
นี่คือดูแท้ว่าหมู่เฮานี่นะ
ไม่ค่อยไม่ว่าเมื่อเพียงนี้บ่
ธรรมดา
นี่ทุกคน หน้าทางดังคมปะนั้นนี่
ไปไหนเอ้ย
<laughs> แต่ว่าเรามีแฟนแล้ว เสียใจนำเด้อ เอฟ ซี
น่าจะโสดแล้วนะ พอแล้วพอแล้วแค่ได้ทำไหม
นางพักเมยก่อนทุกคน
ทำแบบนี้ไหม
โอ้ย อากาศโคตรดีเลย
โอ้อากาศคักเลยโอ้มี
ยังมีป้ออีป้อว่าจะได้ได้มาก
อากาศดีแห้งทุกคน
มีมาโบกบ่นี่
หาจับแมงมันนี่
โอ้ยระบบ
โอ้ผมเล็กตัวที่เดียวตรงนี้ เออ ปีกายกันยำยางอยู่โน่นนี่แค่ไหนนี่
เฮ้ ตอนค่ำแล้วมันอารมณ์ดี ตอนแรกแล้วมันอารมณ์ดี ว้าว ทุกคนเบิ่ง อากาศโคตรดีเลย ไปแต่แบบ อืม อากาศเย็นๆ อยู่ท้องนาแบบนี้ ไปแต่เอาเป็ดมาปิ้งกินทุกคน เห็นอยู่เป็ดอีแม่มีอยู่สี่ห้าตัวทุกคน แล้วก็จังต้มกิน เอาปิ้งกิน
โหมันก็มาหน้าพี่บอกไหม
ลักเอา
อืม มันก็สู้ห่า มันก็บิมือได้นะมือจอบแม่ทีนี้
เมื่อทอดไม้คำแล้ว หมู่เฮาก็มาดูแท้ทุกคนเลย
โอ้นี่ล็อกนั้น
ดูทุกคนห้อยจะโลดเพื่อไปนี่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 
หลายคนโม่เงี้ยมันนั่งเรือก็กินก็ซัก
ท้องฟ้านี่ ห้อยจะโลด
คือปีใหม่มาเก็บไปใส่อีก
คัน เออ คันเพื่อไปนี่นะเอิญเอากันนี่เด้อทุกคนเฮานางอยู่นี่นี่ เอิญลงมาเสิร์ชหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดปี้ทุกคน เออ กล้องก็อยากล้ม ทักษะการเฮ็ดปี้ของเฮา เอ้ย ไหมเฮ็ดปี้เป็นบ่
มีเป็นวัฒนะ
อีกเลยน้อยๆเลย
เอ้า
คุณตัวเพิ่งนี้
ตอนนี้แถวเฮอลุมไปเจอมันจริง
ตัวเพิ่งใหญ่ๆคุณ
ตัวเพิ่งน้อยก็เฮ็ดได้คือกันแล้วว่า
มันดัง
นี่ก็เฮ็ดปี้เป็นทุกคน บ่ได้เฮ็ดแต่หึงแล้วเฮาก็ลืม ลืมว่ามันเฮ็ดแนวเลอ
เจอเจอ
นี่ต้องตัด ตัดอันนี้มันออกทุกคน แล้วก็แย่เจอมันออก
อืม
โอเคโอเค
มันเจอมันก็บอก
มีสาเพิ่นก็เจอกระโดดหลาย
บ่กระดอกเดียวนี้ ไม่มีหน้ากระดอก
มันคือบ่ดัง
โอ้ยเช้านี้คนกูไปหา เช้าไปหาไปหาโจ๊ะเขาลืมมากระว่าซ้ำนี่ก็เขาลืมไปของบักคำ บักคำก็จะได้
มีได้เผือกก็ทางหลุม
โอ้จะได้สี่ห้าคนก็สิบเจ็ด
บ่ดังเลยทุกคนนี่ปี้เฮามันคือบ่ดัง
พันกาแล้วตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็ได้ผู้ห้าสิบพัน
เฮาดัง <laughs> เอา
เอาแน่เตียวเอ้ยมันจะไปได้ยังหน้าสามเหอหนู เอาบักตาดปะเก้วมึง บ่อนี่เด้อบ่อเมียบักหอมได้บ่อ บ่อแกก็เพิ่บ่อเขาได้
เฮ้ย นี่เฮาเฮ็ดได้แล้วทุกคนอุ้ยลมเย็นโคตรเลยทุกคน
บ้านเป็นน้ำน้ำหกมือ ถ้าพลาโอ้
อากาศโคตรแบบเย็น
มีบัลเด้ออาลานกะ เพิ่นเอิ้นจานก็สองมือ สองมือแล้วเด้อไปที่นี่
เป่าบ่ได้เลยทุกคนเลย เดี๋ยวแปรงก่อน
ใส่ก็จัง
แปรงปีเฮาก่อน
เกี่ยวข้าวข้าวโผเนาะ
<sighs> เจ็บแก้ม แก้มตุนมาแล้วทุกคน พอแล้ว พอแล้วทุกคนโอ้ยเจ็บแก้ม ไปเอาถ้วยก่อน
อามาโทษตะกี้ข้าวสมางเฮียนเนี่ยทุกน้ำที่
เอ้ยเป็นตะนอนขนาดบรรยากาศนี่โอ้ย ส่งมือจังเอาสาดมาปูหน่อยนี่ทำไม จะนอนหน้า <laughs> อยู่คนเดียวมันเหงาอยากมีคนเอาใจ เดี๋ยวเราสิไปเอาถ้วยก่อน ตะกะแดนกับ ดองไปดองมาอยู่ โอ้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  ตกแล้วไป ยังจัดโอ้โหเล่นเข้าไปแล้วทุกคนเลย แบบมันมัดหน่อยเด้คันแม่นมัดเยอะแล้วมันจะสบายแน่ อันนี้พระเฒ่าเฮ็ดมัดน้อย
มันน้อยกับน้อยแค่นี้ ปากคือกับเพิ่มแค่นี้
กำน้อยมันแห้งไว คันเฮ็ดกำเยอะพัดย้านฝนตกห่ำได้สูงนั่นน่ะมันครึมๆเด้ทุกคนแต่นี้นี่เซอะโหล่มอ้อเลย นี่ให้ทุกคนเบิ่ง ทางกลางมันนี่ จัดเล่นเข้ากับบ่แม่นทุกคนสิจัดเป็นเด้อทุกคน แบบเฮานี่เฮาก็จัดบ่เป็นเฮาบ่เคยจัด ต้องมีผู้แบบเชี่ยวชาญที่เขาเคยจัดมาก่อน แบบเฮานี่เฮายังบ่เคย แต่ว่าเฮาก็ จัดเป็นอยู่ อืมตอน อันนี้นะถ้าปั้นพร้อมเข้างานบัดเกี่ยวเข้างานแล้วเลยทุกคนจังได้ปั้น ปั้นบัดเดียวเลย ค่ำแล้วตอนนี้ก็ตะเวนตกดินแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมื้อเลยทุกคนเอ้ยเฮาก็สิขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยคือเก่าเด้อบ๊ายบาย